อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หรือ หกโมงครึ่งนะครับ อ่า ลูกค้า สงสัยว่ากระถาง อ่า กระถางมือสอง ทำไมขายแค่ใบละบาทห้าสิบ มันมีของจริงเหรอ ผมส่งไปเป็นจะสิบชุดแล้วนะครับ อ่า อันนี้บอกให้เห็นเลยนี่ นี่ นี่ ใช้งานน้อยมากครับ สองสามครั้งเอง ครั้งบางใบนี่เผลอๆครั้งเดียวด้วยเนี่ย ครับ กระถางไซส์ เขาเรียกไซส์อะไรเนี่ย ไซส์แปดนิ้ว ไซส์แปดนิ้วนะครับ ก็มี มี มี เดี๋ยวเหลือกี่ชุด เดี๋ยวผมต้องคำนวณก่อนนะว่าเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ หยุดรับออเดอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ครับ จะเอา กระถางไซส์หกนิ้วมานำเสนอนะ ก็จะใส่ให้ให้เต็มกล่องปูอ่ะ กล่องผมจะส่งไปเป็นกล่องปูไทยนะครับ ก็จะได้ค่าส่งอยู่ที่ร้อยบางบางกล่องก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า ร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบห้า มันไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ ช่างมันมีดินติดไปเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ทาง เจ แอนด์ ที เขาจะชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความสูงความยาวได้เท่าไหร่ ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่กล่องละร้อยห้าสิบครับ ค่าส่งก็วันสองวันถึงลูกค้าแล้วนะครับ เป็นไซส์กระถางแปดนิ้วอย่างนี้นะครับ แต่แต่อันนี้คือชุดสุดท้ายละนะครับ ก็ยังมีอีก ยังมีอีกแต่ว่าเดี๋ยวหยุดรับออเดอร์นี้ก่อน เพราะว่า มีพี่พยนต์สั่งไว้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งไว้ยังยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็เก็บให้เก็บให้พี่เขาก่อน ก็เดี๋ยวก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ครับ จะเอาไซส์หกนิ้วมานำเสนอนะ ไซส์หกนิ้วก็พอมีอยู่ครับ ก็เหมาเหมา นะครับ ก็น่าจะน่าจะใส่เต็มกล่องแล้วเดี๋ยวคำนวณดูเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยค่อยมาทักทายกันแล้วกัน ค่อยมาบอกกัน อ่ะ ก็อันนี้ก็เนี่ยครับ อ่าไซส์สามต้นห้าร้อยชุดที่ห้าของคุณปอนนะครับ นี่ออกแล้วนี่นี่ใหญ่ๆอย่างนี้พอถอดออกมาแล้วใหญ่อย่างนี้นะครับ อ่านี่ครับ เนี่ยสามต้นห้าร้อยนะครับ นี่ ก็จะเอาให้ดูเลยครับ ของมีของสวยใช้ได้เลย แล้วก็นี่ครับสิบสิบสองต้นพันนี่ นี่ครับไซส์แปดนิ้วนี่ เนี่ยใหญ่ไหมล่ะนี่ดูนะครับนี่ ครับก็ไม่ได้ว่าใหญ่อย่างนี้ทุกต้นนะมันก็จะมีแบบย่อมลงมาบ้าง มีไซส์แต่ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดขนาดเนี้ยครับไล่ๆกันนี่เห็นไหม นี่ในดินนี่เยอะนะครับนี่ผมก็จะถอนไปอย่างนี้นะ ลูกค้าไปลงก็ลงอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปล้างรากไม่ต้องไปอะไรให้เสียเวลานี่ลงอย่างนี้ ลงไปประมาณเนี่ย ประมาณเท่านี้นะครับก็ก็ขึ้นจากของเดิมเนี่ยลงไปจากของเดิมเนี่ยยกขึ้นมาอีกสักประมาณนิ้วหรือสองนิ้วเนี่ยแล้วก็ตัดรากเล็ก ๆ ออกนะครับไม้มันก็จะไม่หยุดเท่าไหร่ มันก็จะสวยต่อได้เลย ไม่ไม่ต้องไปทำตาม อะไรอะวิธีการที่มันมาตรฐานมากหรอกครับเพราะว่ามาตรฐานมันไว้สำหรับการทำรากการตกแต่งแบบรายละเอียดสูงๆแต่ของเรานี่แค่บ้านๆพื้นๆก็เนี่ยครับอุ้ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูเนี่ยเนี่ย อันนี้อธิบายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีรอยขาวเขียวเข้มกับเขียวอ่อนใช่ไหมเนี่ย เนี่ยก็ลงประมาณเนี้ยครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยก็ดูดูระดับว่าเออมันพอได้ไหมมันพอที่จะโชว์โขดสักนิดสักหน่อยเนี่ยแล้วรากพวกนี้ที่มันลอยๆที่มันเสียบจุ่มลงดินไม่ได้แล้วมันลอยๆขึ้นอย่างเงี้ยก็ตัดออกถ้าอันไหนมันจุ่มลงได้ก็จุ่มลงไปถ้ามันมันดูไม่สวยงามก็ตัดทิ้ง เนี่ยครับสิบสองต้นพันเพิ่มความเนี่ยครับ เนี่ยครับลูกค้าสบายใจได้วางใจได้ครับไม่ใช่เล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบสองต้นพันเหมือนกันนี่ลูกค้าสั่งไว้แล้ว นี่ของใครอ่ะนี่คุณสมศักดิ์นะครับนี่คุณสมศักดิ์มีใบด่างมีใบด่างด้วยให้ใบด่างไปด้วยนะให้ใบด่างไปสองต้นหรือยังไงนี่แหละแล้วมีสองสีใบด่างสองสีในใน ในต้นเดียวอ่ะสองอย่างนะครับเป็นด่างด่างหินอ่อนข้างหนึ่งแล้วก็ด่างแดงบารมีข้างหนึ่งอยู่ในนี้นะ ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ต้นไหนก็ไม่รู้อ่ะ อยู่หรือเปล่าอันนี้ น่าจะใช่มันมีอยู่ต้นเดียวแหละผมให้ใครไป ให้คุณสมศักดิ์ไปหรือให้คุณรัตนาพรไปก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้อยู่ในนี้แหละแต่ของคุณสมศักดิ์มีใบด่างแน่นอนนะครับนี่ แล้วของคุณพี่รัตนาพรดาลัสนะครับนี่นี่เป็นไง ไซส์แปดนิ้วสิบสองต้นพันนะครับเพิ่มความมั่นใจให้เห็นเห็นเลยครับนี่ โขดนี่มันจะมีสองเสียบด้วยเห็นไหมสองเสียบถ้าโขดมันไม่บึ้มบั้มมากผมก็ใส่เป็นเป็นสิบสองต้นพันไปด้วยนี่ ครับ ก็ไอ้สี่ต้นห้าร้อยอะไร นะครับแต่แต่บางต้นมันก็มีกิ่งสั้นบ้างดอกดอกเพิ่งมาปิ่มๆอย่างนี้บ้างเนี่ย ผมก็ขายเหมาเลยเพราะว่าจะเอาตังมาหมุนปลายเดือนแล้วนะครับเอาตังมาหมุนจ่ายค่านู่นนี่นั่นผมเป็นคนมีค่าครับค่าใช้จ่ายเยอะ ก็เอาทุนมาหมุนก็ขายไปเลยครับเนี่ยสิบสองต้นพันนี่โขดอย่างนี้ ไม่ผิดหวังครับแล้วก็อันนี้ของคุณพี่รัตนาพรเหมือนกันนี่ ไม้ทรงลีลานี่นี่ มีมีตกกระถางที่ผมเก็บไว้ต้นหนึ่งนี่อันนี้ให้คุณพี่ดูเลยนี่ผมถอนมานี่เป็นทรงตกกระถางอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้นี่นี่นี่คือขอบกระถาง เห็นไหมนี่เอาไปลงก็ประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นทรงตกกระถางแล้วก็เอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงเนี่ย ครับของคุณพี่รัตนาพรนะครับนี่ นี่ต้นที่ชุดที่สามนะครับนี่เห็นไหมพอถอนมานี่ในดินมันเยอะเนี่ยคุณพี่รัตนาพรเอาไปจัดแต่งทีนี่จะไว้วางข้างนี้ก็ได้นี่เป็นทรงอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็ใช้จินตนาการหน่อยตัดแต่งรากตัดแต่งทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ใช้จินตนาการใช้ความเหมาะสม ใช้รายละเอียดใช้งานศิลปะครับพูดง่ายๆงานศิลปะเหมือนเราเขียนเขียนภาพเขียนอะไรเนี่ยอันนี้ครับเก้าสิบสองต้นพันเหมือนกันของคุณ จิรภานะครับนี่สิบสองต้นพันไซส์แปดนิ้วเดี๋ยวดู นะครับแต่ละชุดไม่มียิ่งหย่อนไปกว่ากันครับใหญ่ก็มีย่อมลงมาหน่อยแต่ย่อมลงมาหน่อยนี่น้อยมีต้นสองต้นแหละแต่ว่าไอ้ตัวย่อมนี่ก็จะเป็นดอกอย่างนี้นี่เนี่ยดอกมันจะตุมๆอย่างนี้นี่มีบานบ้างอะไรบ้างก็ใส่ไป นี่โขดใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยครับคุ้มๆ สิบสองต้นพันนี่คุ้มๆ สามต้นห้าร้อยนี่มาดูสามต้นห้าร้อยหรือเจ็ดต้นพันนี่ อันนี้คุณแดงนะครับคุณแดง นี่รับไปยี่สิบห้าต้น สามพัน รวมค่าส่ง สามพันสามร้อย ทำสองกล่องนะครับกล่องหนึ่งสิบสองนี่ นะครับอีกกล่องหนึ่งสิบสามนี่ ไซส์นี้เลยนะครับนี่ดูความใหญ่โต เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเป็นเสียบเดียวก็จะใหญ่มากนะครับถ้าเป็นสามเสียบนี่สามเสียบสี่เสียบก็จะโขดประมาณนี้เลยนี่ นี่ดูเห็นเห็นเลยครับนี่ใหญ่มากเนี่ย ดูดิ นี่ เนี่ยครับนี่ นี่เสียบสามดูดูโขด ไปขึ้นกระถางสิบนิ้วสิบสองนิ้วได้เลยครับนี่ดู นี่ดูถ้าเป็นเสียบเดียวอย่างนี้ก็จะเก็บกิ่งใหญ่ๆต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ นี่ครับเยอะๆเนี่ยเอาไปเลย นะครับนี่นี่ครับกลมๆสวยๆอุ้ยเดี๋ยวป้ายหลุดเดี๋ยวงงอ่ะเสียบป้ายไปก่อน เนี่ยครับนี่เนี่ยครับให้ดอกอย่างนี้เลยนะครับก็ไอ้ที่ลงขายขายที่ยังไม่มีลูกค้ารับผมก็เอามารวบให้ลูกค้าหมดเลยเนี่ย ดูดีดอกมาเนี่ยโอ้โหสวยๆพาวๆเลยนี่เห็นไหม เนี่ยครับชุดอันนี้ก็คือเจ็ดเจ็ดต้นพันน่ะอันนี้ถ้าลูกค้าซื้อสามชุดเลยผมก็ให้ยี่สิบห้าต้นเลยเป็นไง นี่เสียบเดียวจะโขดใหญ่อย่างนี้เลยนะนี่เป็นไง นี่ดูในดินมีอีกเยอะนี่ในดินมันมีเยอะ นี่ดู นี่อันนี้เสียบเสียบสี่ นี่ โขดใหญ่มาก โขดอ้วนใหญ่นี่ดูดู นะครับก็จะไซส์นี้เลย จะมีเล็กปนไปบ้างก็ต้นเดียวสองต้นอันนี้เล็กลงมาหน่อยแต่ว่านี่โขดเสียบสองก็โขดใช้ได้นะครับครับก็เป็น เป็นขายเหมาเหมาไปมันก็จะแบบเออนี่นี่ชุดที่หนึ่งของวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นี่เป็นไงดูดอก เนี่ยครับนี่ใหญ่ๆอย่างนี้นี่ นี่เสียบเดียวชุดที่สี่ของวันที่เท่าไหร่นี่เป็นลูกไม้นี่เห็นเปล่า นี่ดูนะครับ ใหญ่โตใช้ได้ครับใช้ได้เลยก็เป็นอันนี้เป็นสิบสาม นี่ ของคุณแดงนะครับอันนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งเป็นสิบสามต้นนะครับ ครับเนี่ยครับก็เป็นเจ็ดต้นพันนะครับเจ็ดต้นพันสามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพัน นะครับก็ก็โอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาครับนี่ นี่รับรับยี่สิบห้าต้นสามพันขอค่าส่งสามร้อยทำเป็นสองกล่องอย่างนี้นะครับเนี่ยคุ้มๆเลย คุ้มๆเลยครับก็อยากจะเนี่ย สร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนยังไม่มั่นใจผมบอกว่าเก็บเงินปลายทางได้ไหมเนี่ยเคยสั่งแล้วก็โอนเงินก่อนแล้วไม่ได้ของก็ไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ของผมจะโอนตังอย่างเดียวแล้วก็วางใจได้ไว้ใจได้ครับผม ออกขายชวนชมแบบเนี้ย มาแบบขายจริงๆจังๆเนี่ยสี่ปีแล้วนะครับแต่เลี้ยงก็แก๊กก็แก๊กมานานมากแล้วก็เป็นเป็นสิบปีได้แล้วนะครับเกินกว่านั้นด้วยก็น้องทำกับน้องทำกับอะไรมาเรื่อย นะครับเพิ่งมาเป็นจริงเป็นจังแบบเอาเป็นเป็นงานหลักก็สี่ปีได้แล้วนะครับก็ใช้ความซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้านะครับไม่ไม่มีไม่มีหมกเม็ดอะไรแน่นอนส่งของต้นไหนต้นนั้นสั่งชุดไหนได้ชุดนั้นนอกจากว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่า สีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างแต่ว่าจะทำให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะ ถ้าบอกไม่มีผิดพลาดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนี่ยครับ ใหญ่ๆนี่ เนี่ยไซส์แปดนิ้วเนี่ยสิบสองต้นพันเนี่ยเนี่ยครับก็จะไปแบบนี้เนี่ย แบบติดดอกมั่งอะไรบ้างเนี่ยครับโขดใหญ่ๆครับเนี่ย ไปถึงไม่ต้องอะไรนะครับมันมันมีผมมีผมจะมีเครื่องปลูกปนๆไปให้หน่อยให้มันลงแบบนี้เลย รากไหนลอยอะไรไหนลอยค่อยตัดเนี่ยครับก็ยังมีอยู่ นี่เป็นตอลีลาที่ผมจะทำต้นใหญ่ๆต่อไปนะครับนี่ ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลงไซส์กระถางสิบหกนิ้ว เนี่ยครับก็ยังมีมีอยู่ มีอยู่อีกพะเนินเทินทึกเลยครับเนี่ยเนี่ยสามต้น เนี่ยเจ็ดต้นพันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับมีมีเต็มเลยนี่ครับดู อ้าวกล้องไม่โฟกัสอีกเพราะมันมาเนี่ยโฟกัสละนี่ นี่ครับเนี่ยครับเจ็ดต้นพันนะครับเนี่ยดูดิ ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นนี่ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นนี่ เนี่ยนะครับนี่ นี่ชุดสามต้นห้าร้อยนี่ก็ยังอยู่นะครับมีนี่ชุดที่สองของเมื่อวานนี่ชุดที่สองของเมื่อวาน แล้วก็ของเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับนี่ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนี่ยังอยู่นะครับแล้วก็ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ของเมื่อเช้านี้ยังอยู่นะครับสี่ต้นนี้ นะครับแล้วก็ยังมีเนี่ย มีอีกสี่ต้นของวันไหนเนี่ยเนี่ย ครับก็ยังอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยสามต้นห้าร้อยก็ยังอยู่นี่ นี่เห็นเปล่าครับจินตนาการของผมนี่ทำให้มันยืนขาเดียวก็ได้นี่เห็นไหม ตอนแรกมันจะเอียงนอนถ้าผมนอนนอนไปมันก็เป็นไม้นอนเยอะแยะแล้วนี่โยงขึ้นมาเลย นี่แล้วรากตรงนี้เป็นรากอากาศด้วยแตกอันนี้ก็จะทำไว้ตอนแรกผมนึกว่ามันจะฝ่อไปไม่ใช่มันแตกรากอากาศมาอย่างนี้ก็เอาไว้อย่างนี้เป็นด่างหินอ่อนนะครับนี่ก็เป็นไม้แปลก ก็เดี๋ยวหากระถางสวยๆใส่ยังหากระถางสวยๆไม่ได้ นะครับนี่ก็เป็นยืนขาเดียวโยงๆยกๆเนี่ยสวยดี นะครับนี่นะครับ อ่านี่ก็ยังอยู่ครับนี่ครับ เนี่ยเจ็ดต้นพันใหญ่ๆนี่แล้วก็นี่ เนี่ยครับ สิบสองต้นพันนะครับนี่สิบสองต้นพันก็ยังมีอยู่นะครับละลานเยอะแยะเยอะแยะใช้ได้ มีอยู่อีกสองสามชุดนะครับนี่ก็โขดอ้วนๆใหญ่ๆอุ้ยเหยียบผิดเดี๋ยวล้มเนี่ยครับ ก็ท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ทักทายมาก็จะปิ่มๆเงี้ยก็ยังมีบางดอกที่บานแล้วบ้างก็ส่วนใหญ่จะปิ่มๆปิ่มๆดอกเงี้ยยังไม่บานเห็นไหม เนี่ยครับ นี่ตอลีลาก็ยังมีแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเองบ้างอะไรบ้างสนุกสนุกครับ ขายอย่างเดียวมันก็ผมทำไม้มากกว่าขายต้นไม้ก็คือเอาเอาแค่แบบ คือให้ให้ชีวิตให้อะไรมันดำรงคงอยู่ได้อะครับแต่ส่วนใหญ่จะทำต้นไม้ มากกว่าก็คือเนี่ยจะแต่งแบบนี้เนี่ยนี่ นี่โขดสีทองทองอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยใบด่างลีลาครับอันนี้ดอกก็ไม่ยอมมารากไม่ยอมเดินเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ก็อาจจะเป็นเพราะ อัดปุ๋ยมากไปครับก็เป็นความคิดของผมเองนะอัดปุ๋ยมากไปหรืออะไรสักอย่างก็ต้องปล่อยเขาให้เขาแบบ รักษาตัวเองแก้ไขตัวเองเดี๋ยวก็มาแต่มันก็เริ่มมาแล้วเริ่มเขียวเลยเห็นไหม แต่มันเป็นใบด่างใบด่างมันก็จะมีปัญหาเงี้ยครับเป็นไม้ที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นไม้ยีนด้อยอ่ะ แต่มันสวยแค่นั้นเองก็คือมันจะเปราะบางกว่าชาวบ้านเนี่ยอ่ะมาสิบสองต้นพันยังมีนะครับอีกสองสามชุดนี่ท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ครับ เนี่ยครับก็โขดประมาณนี้เลยนะครับนี่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้อันนี้ต้องไปชุด อะไรอ่ะสามต้นห้าร้อยเจ็ดต้นพัน <laughs> อันนี้ใหญ่เกินอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้อันนี้ได้ครับสิบสองต้นพันนะครับข้างหลังเนี่ยสิบสองต้นพันได้ครับเนี่ย นะครับก็ก็จะถ้าใหญ่มากผมก็ให้ไปไม่ไหวครับ <laughs> เพราะต้นทุนมันคนละอย่างกันเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสียบสามเหมือนกันแต่โขดเล็กเงี้ยก็จะใส่ไปเป็นสิบสองต้นพันนะ นะครับนี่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 อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะไปเจ็ดต้นพันนะครับนี่เจ็ดต้นพันก็จะไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ถ้าใครอยากได้แบบใหญ่ๆอย่างนี้เยอะๆอย่างนี้ก็เนี่ยยี่สิบห้าต้น สามพัน ค่าส่งสามร้อยแบบที่กองอยู่นั้นนะครับ ใหญ่โหดๆนะครับเยอะๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณท่านลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ ครับก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ